ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมบันนี่อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคแล้วกันนะเรียกได้ว่าเป็นการแชร์เทคนิคเนาะว่าเราจะทำยังไงให้แบบมีความกล้าที่จะคุยกับหอใน ATC นะครับช่วงนี้ก็มีมือใหม่เข้ามาอย่างล้นหลามนะก็อยากจะมีวิธีการแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจับทางได้แล้วกันนะครับก็เริ่มมาจากข้อแรกเลยนะครับผมข้อแรกเนาะ IVAO นะครับใน IVAO เนาะคือ ATC ทุกคนเนี่ยที่เขามาออนไลน์เนี่ยครับเขาเป็นแบบเป็นคนเนาะไม่ใช่บอทATC เป็นคนทั่วๆไปนี่แหละนะครับเป็นคนที่นั่งอยู่ในหน้าจอคอมเหมือนกับตอนที่เราบินเลยนะครับแล้วเขาก็แบบว่าโอเคมาสั่งเรามาสั่งแบบว่าให้เลี้ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นสั่งความเร็วอะไรพวกนี้นะครับATC ก็แบบเป็นคนทั่วๆไปนี่แหละแล้วก็อย่าที่ได้จะเกรงกลัวก็เราก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับต่อไปอย่างที่2นะครับสำหรับนักบินมือใหม่นะครับที่หลายๆคนน่าจะ แบบว่ายังเข้าใจผิดกันอยู่หรือว่าอาจจะยังทำไม่คล่องนะครับนั่นก็คือเรื่องเวลาเราบิน เวลาเราบิน flight sim เนาะเราจะมีแบบคนอยู่คนเดียวใช่ปะปกติถ้าเป็นในโลกแห่งความเป็นจริงมันจะมีนักบินแบบนักบินคนที่2คอยช่วยนะครับอาจจะเป็นคนช่วยคุย ATC คนช่วยกรอกข้อมูลนะแต่ว่าอันนี้ใน flight sim เราต้องทำคนเดียวหมดเลยนะครับก็ขอแนะนำว่าในแบบที่2นะครับก็อยากให้ทำเป็น step ขั้นตอนประมาณนี้นะครับผมคือ fly navigate แล้วก็ communicate นะครับซึ่ง 3 อย่างนี้คืออะไร fly นะครับก็คือบินนะครับเราที่ในฐานะแบบ connect มาเป็นนักบินแล้วครับนักบินเนาะหน้าที่อำนาจสูงสุดคือการบินนะครับก็คือขับเครื่องบินอ่ะบินยังไงก็ได้บินให้อยู่ในท่าทางที่เราต้องการ นะครับพอบินเสร็จแล้วปุ๊บคราวนี้เราก็ไปดูว่าไอ้เครื่องบินที่เรากำลังบินอยู่เนี่ยมันไปตามเส้นทางที่เราบินไหมสมมติว่าผม plan จากดอนเมืองไปเชียงใหม่ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันบินตามที่เรา plan ไว้ไหมที่อยู่ใน FMC หรือว่า MCDU พอเราเห็นว่าโอเค2อย่างมันครบแล้วเนี่ยเครื่องบินมันบินได้ตามที่เราต้องการแล้วมันนำทางไปในสู่ในจุดที่เราต้องการแล้วก็ติดต่อหรือว่าสื่อสารคุยกับ ATC นั่นเองนะครับซึ่งคุยกับ ATC นะครับก็เวลา ATC สั่งอะไรมาเนาะเราก็ read back กลับไปหรือว่าเวลาที่แบบว่าเราต้องการจะขอ request อะไรสักอย่างจาก ATC เนาะเราก็สามารถแจ้ง ATC ได้นะครับผมเช่น request แบบขอหลบอากาศขอใช้รันเวย์นู้นนี้นั้นคราวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ ATC ณเวลานั้นนะครับว่าเขาจะให้เราทำหรือเปล่าอย่างที่3นะครับอย่างที่3จะเป็นในส่วนของตำแหน่ง ATC นะครับใน IVAO เนาะจะมี ATC ที่คอยบริการเครื่องบินอยู่5ตำแหน่งหลักๆนะครับก็จะแบ่งเป็นอันที่1คือ Delivery นะครับ Delivery คืออะไร Delivery ก็คือจะเป็นในการขอ ATC Clearance นะครับผมเวลาที่เราเปิดมาจอดอยู่ที่ gate แล้วเราก็บอกหอว่าขอบินไปขออนุญาตบินไปที่สนามบินนู้นสนามบินนี้เนาะอันนั้นแหละครับเขาเรียกว่า ATC Clearance สำหรับอันที่2นะครับตำแหน่ง ATC คือ ground นะครับ ground ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่า ground มันคือภาคพื้นนั่นเอง เขาก็จะให้คำสั่งในการ push back นะครับก็คือถอยเครื่องนะครับถอยเครื่องออกจาก gate นะครับแล้วก็พาให้เราแท็กซี่เนาะหรือก็คือขับเคลื่อนให้ไปที่ตัวรันเวย์นั่นเองนะครับก็จะเป็นต่อไป อย่างที่ 3 นะครับตำแหน่งที่ 3 ก็คือ Tower นั่นเองนะครับ Tower ให้ทำอะไรก็จะเป็นในส่วนของ Take off clearance นะครับกับ landing เนาะซึ่งในส่วนของ Tower เนี่ยเขาก็จะดูแลในส่วนของ runway เป็นหลักนะครับอาจจะรวมไปถึงพวกเครื่อง VFR ด้วยนะครับแต่ว่าจะยังไม่ขอลงลึกในส่วนของเครื่อง VFR แล้วกันเนาะโอเคไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับต่อไปตำแหน่งที่4นะครับเป็นตำแหน่งของ approach นะครับที่เอาไว้จัดการเครื่องบินขึ้นจากสนามนะครับแล้วก็ให้เครื่องต่อคิวกันมาลงสนามเนาะอันนี้จะเป็นหน้าที่ในส่วนของ approach เนาะจะไม่เหมือนกับ tower นะคือ tower จะดูที่ runway เนาะก็คือ clear for take off clear to land แต่ว่าฝั่งของ approach เนี่ยก็คือเหมือนสั่งไต่ตอนขึ้นจากสนามบิน เพื่อที่จะส่งให้กับ area หรือแบบสั่งเคลียร์ให้ทำ approach ชนิดนี้เพื่อที่จะร่อนลงสู่สนามนะครับผมต่อไปอันสุดท้ายนะครับผมก็คือ area นะครับหรือว่า control นั่นเองนะครับอันนี้เขาก็จะดูแลภายในส่วนของน่านฟ้าเลยดูแลเส้นทางการบินด้านบนเป็นหลักนะครับเป็นขาของ en route เนาะ ดูแลเส้นทางการบินแหมถ้าสมมุติว่าเขียนตัวอักษรแบบบิดบิดเบี้ยวๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีใช้เมาส์ในการเขียนนะครับดูแลเส้นทางการบิน นะครับไว้ ติดสระอีไปด้วยขออภัยนะครับโอเคก็ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับโอเคต่อไปอันดับที่4นะครับผมอันนี้ก็หลายๆคนอาจจะไม่กล้านะครับแต่จริงๆสามารถทำได้นะครับไม่ผิดกฎเนาะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเราสามารถถามแล้วผมถาม ATC ได้เลยนะครับถาม ATC ได้เลยว่าเอ้ยคำสั่งเนี้ยครับที่สั่งมาเนาะมันแบบมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเขาอาจจะสั่งคำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไม่รู้เราสามารถถามในห้องใน frequency หลักได้เลยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดกลัวแบบว่าไปบล็อกคลื่นกับคนอื่นนะครับสามารถพิมพ์ .chat เนาะแล้วก็ตามด้วย call sign ของหอคนนั้น แล้วก็สามารถพิมพ์ส่งคำถามไปใน private message ได้เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจในคำสั่งเนาะเพื่อที่เราจะได้ความรู้รับความรู้ไปได้ว่าโอเค ถ้าสมมติว่าหอสั่งมาอย่างนี้คราวหน้าเราจะได้เตรียมตัวถูกเนาะว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงนะครับผม โอเคเนาะต่อไปอันดับสุดท้ายเนาะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่สำคัญที่สุดแล้วในทั้งหมดนี้ที่ผมเผยเทคนิคมานะครับก็คืออันเนี้ยให้เราบินตามเลยนะครับ บินตามใครสักคน สักคนหนึ่งนะครับที่อยู่ใน network เลยนะครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าให้บินตามนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าโอเค ถ้าสมมติว่าเราบินตามคนนี้และจังหวะนั้นมันดันมี ATC พอดี เราจะทำยังไงแบบว่าเขาจะ read back กลับยังไง เขาจะคุยกับ ATC ยังไง เราก็สังเกตด้วยการแบบว่าดูว่าลำหน้าเขา read back ยังไงเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว ATC อะครับเขาก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าคำสั่งนะถ้าเกิดสมมติว่าบินไปเส้นทางเดียวกัน ส่วนใหญ่แล้ว ATC เขาก็จะสั่งคล้ายๆกันครับ pattern เดิมๆนะครับเราสามารถหาได้จาก Webeye ขออนุญาตปิดชื่อนะครับสมมุติว่าผมเปิด Webeye มาแล้วเนี่ยครับนะแล้วอยากจะบินตามใครสักคนผมสมมุติว่าเป็นเอาลำไหนดีไทย 732 แล้วกันครับโอเคไม่มีชื่อเนาะสมมุติว่าไทย 732 เนี่ยครับเขาคือใครอันนี้ผมก็ไม่ทราบเนาะแต่ว่าเราเปิดไปสมมุติว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะบินตามคนนี้แหละและจังหวะนี้ก็มีในส่วนของดอนเมือง approach อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็โอเคเขาบินไป Bangkok ซันย่านะครับเราก็สามารถกด clone flight plan เขาไปได้เลยนะครับพอกด clone flight plan ไปแล้วเนี่ยเราก็แค่เอาแบบข้อมูลไปเปลี่ยนนะครับอาจจะเป็นแบบแค่ call sign เราไปเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับ พอเวลาเราตามเขาไปแล้วเนี่ยเวลาเขา read back อะไรกลับมาเราจะได้รู้ว่าโอเคหอเขาน่าจะสั่งประมาณนี้เราก็สามารถแบบเหมือนกับ predict ได้นะครับว่าหอเขาจะสั่งอะไรกับเครื่องเราเนาะเพราะว่าถ้าบินไปเส้นทางเดียวกันก็อย่างที่บอกคือหอเขาจะสั่งไม่ต่างกันมากเนาะเราก็สามารถใช้เทคนิคนี้ครับเป็นเทคนิคในการช่วยให้เราศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปในตัวได้ครับโอเคแล้วก็กลับมาที่ในส่วนของ ATC สักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ ATC นะครับแต่ละตำแหน่งเขาก็จะมีหน้าที่เป็นของตัวเองนะครับสำหรับในส่วนของ IVAO เนาะถ้าสมมติว่าตำแหน่งนะครับตำแหน่งคือมันจะไม่ on ทุกตำแหน่งอยู่แล้วใช่ปะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่มีก็คือจะมีในส่วนของ approach เนาะก็คือถ้ามี approach on อยู่ตำแหน่งเดียวโดดๆเราก็ต้องคุยกับ approach นะครับโอเคก็คือแบบว่าถ้าเป็น IVAO เนาะตำแหน่งที่สูงกว่าสามารถทำงานในส่วนของตำแหน่งที่เล็กกว่าได้นะอย่างเช่น approach เขาถ้าไม่มี tower approach ก็จะไปทำหน้าที่ tower แทน ground แทนไปจนถึงหลุมจอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแบบถ้าสมมติเรา connect มาแล้วเจอแต่ approach ไม่ใช่ว่าไปติดต่อตอนขึ้นบินขึ้นจากสนามอันนี้ไม่ใช่นะเราก็ต้องขอ clearance เขาเหมือนกับมี delivery อยู่นั่นแหละครับแต่ว่าเพียงแค่เขาเป็น approach เนาะเขาก็จะทำหน้าที่เขาหมดโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 เทคนิคที่ผมเผยแพร่มานะครับผมจากที่ผมจับทางได้เนาะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยหรือถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้ากด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอหรือว่า live stream ใหม่จากทางผมนะครับก็หวังว่าจะเห็นคนบิน IVAO แล้วมีความสุขเยอะขึ้นนะครับทาง IVAO นะเนาะก็อยากจะเปิดโอกาสให้มือใหม่ทุกคนนะครับที่เรียนรู้ตั้งแต่ศูนย์เข้ามาบินในโลกของ Flight Sim อย่างนี้นะเพื่อที่จะยกระดับการบิน Flight Sim ให้สมจริงขึ้นนะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถแจ้งถามในคอมเมนต์หรือว่าทาง staff ภายในกลุ่ม Discord IVAO ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ